ขาใหญ่มากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ขึ้นมาหน่อยสาวเปีย เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งน้ำมันครับ เห็ดก่อแดงครับ สามดอกหรือเปล่าสาวเปีย
ท้องอ้วน ท้องแดงจริงๆ
เห็ดผึ้งแดงครับ เยอะมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้องลุงป้าน้าอาพ่อใหญ่แม่ใหญ่ FC เก่าและ FC ใหม่ของบ่าวไทยทุกคนนะครับ วันนี้ก็มาพบกับพวกเราในช่องเดินป่ากับบ่าวไทยเหมือนเดิมครับ วันนี้ก็วันที่ 13 แล้วนะครับ เดือนกรกฎาคมปีพ.ศ. 2565 ครับ วันนี้ก็มาพิกัดเดิมครับผม กับป่าหมานเราครับ พิกัดป่าบ้านหนองเม็กครับตำบลห้วยข่าอำเภอบุณฑริกจังหวัดอุบลราชธานีครับผม เมื่อวานคนก็ได้เห็ดเยอะพอสมควรเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ป่าบ้านหนองเม็กครับ บ่าวไทยกับสาวเปียก็มีเห็ดที่ปกไว้เหมือนกันก็เลย กลับมาเลาะหาเห็ดป่าเดิมของเราครับ เผื่อหมานครับ ก็มาตามล่าหาเห็ดผึ้งเนี่ยแหละครับ หาเห็ดผึ้งรวมๆผึ้งดำ ผึ้งไข่ผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดขาวเห็ดแดงก็เริ่มเกิดแล้วครับ แต่ว่ายังไม่ทันเยอะครับ ผมพวกเห็ดดิน เอาละครับทุกคนเดี๋ยวมารอลุ้นรอรับชมกับบ่าวไทยนะครับ ว่าวันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียจะหมานเห็ดหรือเปล่า ไปกันเลยครับ ดอกแรกแหกหมันกับเห็ดผึ้งไข่ครับ เห็ดผึ้งดำครับ
ผึ้งดำค่ะ
ดอกดำมากเลยเนาะ
โดนฝนยิ่งดำค่ะ โน่นดอกนึงบ่าวไทย
โอ้ยเห็นไปเรื่อยๆเลยเนาะสาวเปีย ดอกน้องดำมากครับ 4 ดอกแล้วเนาะตรงนี้
โอ้โห
มีแต่ดอกขาใหญ่ๆเลยครับ
มีแต่ดอกอ้วนๆค่ะ
เห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดหน้าหวานน้องสาวเปีย
ค่ะ ดอกสวยมากเลยค่ะ
เห็ดขาวดินดอกสวยมากเลยครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยครับ
คนหมานเนาะ
เห็ดก่อแดงครับ 3 ดอกหรือเปล่าสาวเปีย
ค่ะ โอ้โห ดอกนี้ขายังอ้วน น้องโดนกินไปฝั่งหนึ่งค่ะ
เห็ดผึ้งบักว่าครับ
โอ้โห โดนแมลงกินไปแล้วค่ะนิดนึง
เห็ดปวกครับ ดอกน้องกำลังบานครับ โอ้ขายาวมาก โอ้ยเห็ดผึ้งแดงครับ
ยังเหลืออยู่เนาะ
ดอกสวยมากครับ เห็ดแดงครับ ยังมีหลงเหลือครับเห็ดผึ้งแดง
โอ้ย ขาอ้วนมากเลยค่ะ
ขาใหญ่มากเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ขึ้นมาหน่อยสาวเปีย เห็ดผึ้งดำครับ เห็ดผึ้งมองสองดอกครับ เจอที่ละดอกเนาะสาวเปีย
ค่ะ เห็ดปวก
โอ้ยขาตันด้วย สวยมากเลยครับ
มีดอกเล็กอยู่ค่ะ
เห็ดผึ้งดำดอกสวยมากเลยครับมีแต่ไข่ใหญ่ๆเนาะสาวเปีย
ค่ะ
ขาเล็กมากครับแต่ขายาว เห็ดผึ้งข้าวคำครับ
โอ้โห ขายังยาว
กลับมาหมานป่าเราเนาะสาวเปีย
ค่ะ ฝนตกค่ะยุงเยอะเยอะ
หาเห็ดยากมากครับมืดมากฝนตก
บ่าวไทยนี่ดอกนี้
โอ้ยมองไม่เห็นเกือบเหยียบ
ดอกเล็กมากเลยค่ะ ดำปีเลยนะคะ ดอกเขาอะ โอ้โห ขาอ้วนมากเลยค่ะ ดอกเล็กๆ ขา ดำๆ ดอกดำ ยิ่งฝนตกน้องก็ยิ่งดำค่ะ
มีแต่ดอกสวยๆนะครับเห็ดผึ้งข้าวคำ เห็ดผึ้งมองดำครับ โอ้ยดอกสวยมากครับทุกคน เห็ดก่อแดงครับกำลังออกใหม่หรือเปล่านี่
โอ้โห สวยมากเลยค่ะ
อ๋อรกมากครับ ฝนตกลงมาแล้วครับ หยุดไปแล้วนะครับ ตกใหม่แล้วทีนี้ ตอนนี้ก็เที่ยงแล้วครับผม ฝนก็ตกลงมาอีกแล้วครับทุกคน เดี๋ยวบ่าวไทยกับสาวเปียรอดูก่อนครับว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ดีครับ ตอนนี้ก็ได้เห็ดประมาณครึ่งตะกร้าแล้วครับทุกคนหมานอยู่ครับ เดี๋ยวมารอลุ้นกันอีกทีครับทุกคนว่าพวกผมจะกลับบ้านเลยหรือเปล่า เมื่อกี้ตอนบ่าวไทย บอกว่าดูฝนบอกว่าเดี๋ยวดูก่อน สาวเปียกวักมือเรียก สองดอกเห็ดผึ้งข้าวดอกเล็กกับเห็ดหลังเขียวสาวเปียไปเจอมาตรงรถครับผม เอาละครับทุกคนตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงช่วงท้ายคลิปแล้วนะครับ มาดูผลงานวันนี้ของบ่าวไทยกันครับทุกคน หมานอยู่ครับทุกคนวันนี้ เห็ดเกือบเต็มตะกร้าครับ มีแต่ดอกสวยๆเลยครับ วันนี้ก็เห็ดที่หมานก็จะเป็นสารพัดเห็ดผึ้งเลยนะครับทุกคน เห็ดที่ได้วันนี้ก็จะมีเป็นเห็ดผึ้งไข่นะครับแล้วก็เห็ดผึ้งข้าวคำครับเห็ดขาวดินเห็ดแดงครับเห็ดแดงหนาเห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายครับ เห็ดผึ้งน้ำอ้อยแล้วก็เห็ดผึ้งมองดำครับผม เห็ดผึ้งเลือดหรือเห็ดผึ้งขาลายก็ได้ครับแล้วก็เห็ดผึ้งแดงครับ ผึ้งแดงคามหรือเห็ดผึ้งแดงขาเน่าครับเห็ดผึ้งนกยุงก็ได้ดอกหนึ่งครับผม เห็ดแดงก่อก็ได้ครับแล้วก็เห็ดผึ้งดำ เห็ดผึ้งเล็ก รวมๆครับวันนี้จะหมานสารพัดเห็ดผึ้งนะครับมีแต่ดอกสวยๆครับทุกคน วันนี้บ่าวไทยกับสาวเปียก็มาเวลาเดิมครับเวลาหมาน มาถึงป่าก็9 โมงกว่าแล้วครับจะ10 โมงตอนนี้ก็จะบ่ายโมงแล้วครับทุกคน ถือว่าหมานอยู่ครับมีแต่ดอกสวยๆเลยครับ ป่าเราเนี่ยแหละครับหมานสุดแล้วครับทุกคนป่าบ้านหนองเม็กครับ ป่าถนัดของบ่าวไทยกับสาวเปีย เมื่อวานไปป่าบ้านบกก็พอได้แกงครับทุกคนป่าไม่คุ้นเคยป่าไม่ถนัดก็ยังถือว่าหมานครับ ไปถึงป่าก็จะบ่าย 2อยู่แล้วครับ ไปถึงคนหาเขาก็กลับกันหมดแล้วครับผมเขาหากันจะเสร็จแล้วบ่าวไทยกับสาวเปียเพิ่งจะได้ไป ฝนตกแดดออกครับทุกคน งงมาก ร้อนมากเลยครับแต่ฝนยังตกอยู่นะครับ เอาละครับทุกคน สุดท้ายนี้นะครับถ้าเกิดพ่อแม่พี่น้องท่านไหนชื่นชอบคลิปนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามกดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของพวกเราบ่าวไทยนะครับ แล้วก็เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกผมได้ทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้บ่าวไทยกับสาวเปียต้องขอตัวลาไปแค่นี้ก่อนครับ เจอกันคลิปหน้าครับผมสวัสดีครับ